กูว่าพระอาจารย์สันติอะหนักกว่าพระปีนเสาไฟอีกนะกูบอกให้
โอเค
ไม่ใช่ไปพูดชื่อเขา
พระอาจารย์กูว่าหนักกว่าเยอะ กูว่าพระปีนเสาไฟนี่หนักนะอันนี้หนักกว่า วนอยู่ในอ่างกับที่เดิมอะ ศีลแปดคืออะไร บาลีคืออะไร ก่อนหน้านี้ธรรมะคืออะไร ตอนนี้บาลีคืออะไรศีลแปดคืออะไรท่องให้ฟังหน่อย หนักกูบอกให้หนักมาก
สาธยายธรรมหรือสนทนาธรรม
สนทนาธรรม
ไลฟ์สดสนทนา
วาง
ถ้าออกไปข้างนอกบรรยาย
สิ่งที่กูอยากรู้คือมาทำไม
ครับพี่ ที่
แรงทั้งคู่จ้ะกูไม่แรงเลยมึงเห็นกูออกรายการกูแรงเหรอกูไม่ได้แรงเลย กูนี่ให้เหตุผลได้ทุกอย่างกูไม่เห็นท่านจะให้เหตุผลอะไรได้คือกับกูได้สักอย่างหนึ่ง ดีแต่ตั้งคำถามกูให้กูตอบแต่ไม่เวลาถามตอบถามอะไรไปกูไม่เห็นตอบอะไรได้สักอย่าง
บาลีคืออะไร
บาลีคืออะไร
สนทนาธรรมวันพฤหัสวันที่5 ธันวาคม 2567 นะครับ
เขาบอกเป็นสีสัน สีสันสีสัน อาจารย์อยู่ซอยไหนอยากจะไปเยี่ยมค่ะไม่ต้องมาจะอย่าสารแน อย่ามาวุ่นวายกับกูให้กูได้อยู่บ้านพักผ่อนบ้างเถอะไม่ต้องสารแนเข้ามานะ ใครจะมาหากูที่บ้านช่วงนี้ไม่ต้องสารแนเข้ามาอย่ามาวุ่นวายกับกูกูออกบ้านทุกวันกูเหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้วกูกลับบ้านกูได้พักบ้าง ยังเสนอหน้ามาหากูที่บ้านนี่มารอคอยกูอยู่ที่บ้านนี่ สารแนไม่ต้องเข้ามา มึงจะไม่ให้กูพักบ้างเลยหรือไง ขนาดกูอยู่บ้านกูยังไลฟ์สดอยู่เลยเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ไม่รู้ครับผมแค่ปิดบลูทูธเฉยๆครับปิดบลูทูธใหม่อ่ะ จะ
มันอาจจะเชื่อมเครื่องนู้นเครื่องนี้ก็ได้อาจารย์
อาจจะเชื่อไหมเนี่ยไอตัวหูฟังปกติแต่ไอเครื่องนี้มันไม่ได้ใช้อ๋อใช้บางทีก็ใช้หูฟัง เอ้ยไม่ใช่สิตัวที่ใช้หูฟังคือ iPhone 15
เมื่อไหร่มันจะจับได้ไงมันอาจจะจับได้
อ๋อแต่ก็อาจจะเชื่อมได้ อาจจะเชื่อมได้เพราะว่า บางทีเวลารายการนักข่าวสัมภาษณ์เนี่ยจะใช้เครื่องที่มีไลน์อะ
เฮ้ย
ฮะ
อ๋อไม่มีอะไรครับ
ได้เลยนะปกติเลยอาจารย์
หรือว่าอาจารย์ต้องสมัครไลน์ทุกเครื่องเลยวะเนี่ย
เพื่อ
ก็เวลารายการมาเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไลน์มันจะย้ายเข้าไปอยู่กันแล้วอาจารย์ไม่ได้ใช้ไง
อ๋อ ก็อาจารย์อยู่ผมตลอดก็แต่นี้ก็บอกให้เอาเครื่องนั้นเครื่องผม
มันมีอยู่แล้วนี่ไง จะไปใช้มันหลายเครื่องทำไมหูฟังมันจะได้จับได้ไงเวลาส่งมา แต่ ไลน์ OA มันไม่ได้ใช่ไหม ไม่เคยอีก แต่ความเป็นจริง ไลน์ OA ทำได้เมื่อก่อนตอนดูดวงอาจจะก็ใช้ ไลน์ OA ดูดวง
เสียงดับอีกแล้วครับ
เนี่ยมันเกิดจากอะไรคำถาม
ไม่ดับเนี่ย
เอาเหรอ
อ้าว
ได้อยู่ใช่ไหมพี่อ๋อแสดงว่าของผมกดอันเก่าอยู่
ได้สิ ฮัลโหล1 2 3 1 2 3
ได้พี่เมื่อกี้ผมกดอันเก่าอยู่มันค้าง
มา
โอเคขอบคุณมากเลยทุกคน เปิดประตูให้หมีขึ้นบ้านหน่อย มันเดินมาหลายรอบแล้วไม่มีใครเปิดให้มัน จ้ากาวิดี
สวัสดีครับ
จ้าสาธุจ้า ผมเคยนอกใจแฟนเพราะความเหงา ไม่ปราณีแบบนี้บาปไหมครับมึงอยู่กับแฟนมึงยังเหงาอีกเลยเหรอมึงไม่ได้เหงาหรอมึงงี อย่ามาอ้างว่าเหงามึงงี พูดตรงๆมึงนอนอยู่กับเมียมึงมึงบอกเหงา และอีที่ข้างๆนอนอยู่กับมึงน่ะคืออะไร เนี่ยสันดานข้ออ้างมึงงีแต่บอกเหงา โอ้โหอ้างสุดๆเลยโคตรอ้างเลยสันดาน กระโถนตีปากก็ให้กล้าพูดคำว่าเหงาทั้งที่นอนอยู่ข้างๆมึงแต่มึงบอกเหงาเลยไปนอกใจเมียมึงได้นี่นะกูเชื่อมึงเลย สุดยอด มหัศจรรย์ มีเมียแต่เหงา แล้วเวลาเมียมึงพูดมากก็บ่น ทีนี้เวลาเมียมึงไม่พูดบอกเหงา ไปหาเมียใหม่สรุปมึงจะเอายังไงมันเป็นที่สันดานมึงไม่ได้เป็นที่เมีย วันนี้ไปวัดสวนแก้วคือวัดสวนแก้วแตก แตกกระจุย ความโสดนี้คือการไม่มีกรรมใช่ไหมครับ ไม่มีกรรมเรื่องเมียไงเพราะมึงโสดไงมึงไม่มีเมียมึงจะมีกรรมเรื่องเมียได้ยังไงอ่ะ ปีใหม่ปีใหม่ แจ้งให้ทราบปีใหม่ วันที่31ธันวา เวลา3 ทุ่ม เร็วไปวะ3 ทุ่มมาเจอกันแล้วกัน4 ทุ่มก็เริ่มสวดแล้วกัน4 ทุ่ม5 ทุ่ม ก็ฟังธรรมไปด้วยสวดไปด้วยสลับกันไปสลับกันมา แล้วก็ตอนเวลาเขาดาวก็ เจริญอานาปานสติข้ามปี เสร็จแล้วก็ ฟังธรรมอีกนิดหน่อยแล้วก็เจริญเมตตา ทำจิตตภาวนาปีใหม่ ใครต้องการมา บริษัทหมอเสง ให้เราใช้สถานที่หอประชุม อาจารย์รับ 3,000 คน 3,000 คนเท่านั้น ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีทั้งหมด หนังสือสวดมนต์ อาจารย์จะแจกในวันงาน เป็นหนังสือพุทธวจนะสาธยายธรรมอาจารย์จะสอนเราสาธยายธรรมแบบเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้า สวดไปแปลไปสวดไปอธิบายไป ให้เราซาบซึ้งในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าทุกๆครั้งที่ทำการสัจชายะหรือสาธยายธรรม ทุกๆครั้ง ที่ทำการสัจชายะหรือสาธยายธรรม จะต้องซาบซึ้งในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เดี๋ยวจะมีให้ลงทะเบียนแจ้งไว้ก่อนล่วงหน้า ปีนี้เราจะสวดมนต์ข้ามปีแบบสัจชายะสาธยายในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า อาจารย์รับ 3,000 คน แค่นี้ มีหนังสือฟรีแจก แล้วก็น่าจะมีอย่างอื่นแจกอีกเช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากมันเป็นตอนกลางคืน อาจจะเป็น snack box ทำเป็นเซตขึ้นมาแจก คืออาหารแบบแต่เดี๋ยวเรื่องโรงทานขอดูก่อนอาจจะมีโรงทานเผื่อใครกินดึกมึงจะกินทำไมว่าตอนดึกกูไม่เข้าใจไม่จำเป็นต้องมีโรงทานก็ได้มั้ง กูว่า โจ๊กก็ได้อะเผื่อใครจะหิวรอบดึก โอ้ยกูเหนื่อยจริงๆแดกไม่บรรยะมันยัง เพื่อ กูจะทำโจ๊กหมูเลี้ยงเดี๋ยวดูก่อนว่าทำได้ไหม ตอนเลิก มึงเลิกเที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่งมึงไปนั่งแดกโจ๊กเดี๋ยวกูถามจริง สุดยอด สุดยอดกูยอมรับพวกมึงเลยแดกได้ไม่ตลอดแบบแดกได้ตลอดเวลาจริงๆ กาแฟน่ะมีแน่ไม่ต้องกลัวกาแฟเนี่ยมีแน่ๆอยู่แล้วน้ำชงน้ำอะไรเนี่ยเดี๋ยวกูไปตั้งให้ไม่ใช่ปัญหา ปีใหม่นะเตรียมตัวนะบริษัทหมอเสงนะ บริษัทหมอเสงหอประชุมบริษัทหมอเสงตรงข้ามม.ธรรมศาสตร์รังสิตปทุมธานีคลองหนึ่ง เดี๋ยวเตรียมตัวเปิดลงทะเบียนได้แล้ว น่าจะพรุ่งนี้ ตอนเย็นเนี่ยประมาณสัก6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งเนี่ยน่าจะเริ่มเปิดได้แล้ว น่าจะเริ่มเปิดลงทะเบียนได้เลยเพราะว่าอาจารย์จะต้องสำรองที่นั่ง รับ 3,000 คน ใครว่างก็มา สาธยายธรรมมาสัจชายะกัน 3,000 คน เอาให้กระหึ่มโลก ทำให้เด็กมันดู ค้างคืนได้ไหมค้างไม่ได้ มาแล้วกลับ โอ้แต่มันจะมีรถกลับหรือเปล่าวะเนาะ แล้วมันจะไปนอนกันที่ไหนล่ะทีเนี้ยถ้าไปแล้วกลับไม่ได้อะมึงจะไปนอนที่ไหนกันล่ะ เพื่อนกลับไปหาคนเก่าแต่คนเก่าไม่กลับมาหาเพื่อนเราเราต้องทำยังไงดีคะ เพื่อนกลับไปหาคนเก่าแต่คนเก่าไม่กลับมาหาเพื่อนเพื่อนกลับไปหาคนเก่า แต่คนเก่าไม่กลับมาหาเพื่อน ต้องทำยังไงดีคะ แล้วต้องทำยังไงอ่ะก็ในเมื่อเขาไม่กลับกับมึงอ่ะมึงจะลากเขามาเหรอล่ามโซ่ล่ามคอเหรอ มึงจะไปล็อกหำเขาแล้วกระชากกลับมากระตุกกลับมาอย่างนั้นเหรอ ก็เขาไม่กลับก็คือไม่กลับทำไมต้องทำอะไรกูไม่เข้าใจอ่ะกูไม่เข้าใจพวกมึงอ่ะ เอาจริงๆกูไม่เข้าใจทุกวันนี้กูก็ยังไม่เข้าใจว่าก็ในเมื่อเขาไม่มามึงจะบังคับเขาทำไมทำไมมึงต้องมาหาวิธีอะไรวะกูงงอ่ะ ก็เขาไม่กลับต้องทำยังไงไม่ต้องทำ มึงก็กลับบ้านมึงไปนอน นอนเยอะๆกูว่ามึงนอนน้อยเนี่ยขนาดกูนอนน้อยกูยังไม่มีอาการแบบมึงเลยนะกูนอนน้อยกูยังไม่ปัญญาอ่อนแบบมึงเลยนะ กูนอนน้อยกูยังไม่เบลอแบบเพื่อนมึงเลยนะ กูว่าเพื่อนมึงหนักแล้วมึงหนักกว่า มาหาวิธีให้เพื่อนมึงว่าจะทำยังไงทำทำไมไม่ต้องทำนอน กลับบ้านนอน นอนตื่นเช้าไปใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วยอมรับตามความเป็นจริงว่าเขาไม่กลับมาอยู่กับมึง นอน นอนเสร็จแล้วตื่นตื่นเสร็จแล้วยอมรับความเป็นจริง ว่าเขาไม่กลับมาหามึงแล้วไม่ต้องไปหาวิธี ดื่มวีต้า แล้วไปตายซะ โอ้ยกู เขาไม่กลับมามึงก็ยังจะมาหาวิธีหาทำไมอ่ะกูไม่เข้าใจ feel เหมือนแบบอาจารย์ แฟนหนูตายแล้วทำยังไงให้เขากลับมาเนี่ยเหมือนมึงตั้งคำถามแบบเนี้ยแฟนหนูตายแล้วทำยังไงจะให้เขากลับมา มึง get ไหม อาจารย์คนเป็นหนี้อาจารย์ช่วยได้ไหมคะช่วยไม่ได้จ้ากูก็เป็นหนี้กูยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยกูจะช่วยมึงยังไง ทุกวันนี้กูยังเป็นหนี้อยู่เลยเนี่ยกูก็ตามใช้หนี้อยู่เนี่ย มึงยังไม่รอดแล้วกูจะรอดเหรอ แล้วกูจะช่วยอะไรมึงได้กูก็กำลังสร้างเหตุปัจจัยในการทำให้ตัวเองหมดหนี้หมดสินอยู่เนี่ย กูจะช่วยมึงยังไงมึงต้องช่วยตัวมึงเองกูยังช่วยตัวเองเลยแล้วมึงจะไม่ช่วยตัวเองเหรอ มึงจะให้คนอื่นช่วยเหรอใครจะช่วยมึงได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเทวดาทั้งหลายก็ช่วยไม่ได้กูก็ช่วยไม่ได้มึงก็ช่วยกูไม่ได้ต่างคนต่างช่วยกันไม่ได้มึงต้องช่วยตัวมึงเองกูก็ช่วยตัวเองอยู่ กูก็กำลังสร้างเหตุปัจจัยในการที่จะแก้ไขเรื่องหนี้สินนี้อยู่ ใครจะมาช่วยมึงล่ะทำเองสิจ๊ะใครจะมาช่วยมึงได้ เบี้ยวสิโอ้ยสันดานมึงนี่มันชั่วจริงๆอะนะยังมีหน้ามาแนะนำชาวบ้านให้เขาเบี้ยวอีกนะ ชั่วคนเดียวไม่พอยังแนะนำวิธีความชั่วให้ชาวบ้านอีกนะ มึงพูดออกมาได้ยังไงว่าเบี้ยวโอ้โหทุเรศจริงๆสันดานมึงนี่นะกูยอมมึงเลยอะ นี่มึงหนักกว่าพระที่ไปออกรายการกูวันนี้อีกเนี่ย บางรูปบางคนเนี่ย หนักแล้วกูว่า ถ้าเราคิดมากในเรื่องที่ไม่อยากคิด ทำยังไงดีครับพยายามไม่คิดแล้วก็ไม่ต้องคิดจ้าฝึกไม่คิดไงมันต้องฝึกดิไม่ใช่มึงจะมาพยายามไม่กี่วันแล้วมึงจะบอกหยุดคิดได้ เขาทำกันมาไปปีๆกว่าจะฝึกให้ไม่คิดได้มึงมาฝึกไม่กี่วันมึงจะคิดมึงจะหยุดคิดได้นะ ปี68เป็นปีชงขอวิธีแก้หน่อยค่ะ แก้สมองจ้า ถ้ามึงคิดว่าปีชงมีผลต่อชีวิตมึงแก้สมองมึงใหม่นะ ง่ายวิธีการแก้คือแก้ที่สมอง ไม่ต้องไปแก้ที่ปีจ้าปีเดือนคืนมึงแก้ไม่ได้แก้ที่สมองมึงอย่างเดียวง่ายกว่า วิธีการแก้กูแนะนำแล้ว ช่วยกรุณาแก้ด้วยจ้าแก้ความเห็นผิดตัวเองที่คิดว่าปีชงมีจริงเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนไร้สาระ ไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีที่มาที่ไป ไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ ไม่มีสมอง ครบ อาจารย์รับพนักงานเพิ่มไหมครับกูไม่มีพนักงานจ้า กูทำงานทุกวันนี้กูไม่มีพนักงานเข้าใจใหม่นะ ขอความรู้ครับเราควรทำอย่างไรถึงจะสามารถไม่รู้สึกว่าล้มเหลวเวลาทำงานหรือการใช้ชีวิตครับก็ไม่ต้องไปรู้สึก ง่ายแค่นั้นเลยไม่ต้องไปรู้สึกจบ ถ้าออกรถยนต์เอาวันที่สะดวก จะแปลกไหมคะหรือจะไม่ดีไหมเราไม่ได้เอามา ดูฤกษ์โหราศาสตร์ออกไปเลยเอาที่มึงสะดวกกับถูกต้องแล้ว มึงมีฤกษ์ดีแต่มึงไม่สะดวกมึงจะออกรถยังไง มึงต้องออกฤกษ์สะดวกนั่นแหละฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีแก่มึงแล้ว ข้าวยาคูมาให้หน่อย ข้าวยาคูกับน้ำเต้าหู้อะ ทำก่อนก็ได้ทำเสร็จแล้วค่อยเอามา การเดินมรรคคือการปฏิบัติตามมรรคแปด ข้อใช่ไหมคะถูกต้อง รับสมัครลูกศิษย์ไหมครับอาจารย์กูก็รับสมัครทุกวันนะใครอยากจะเป็นก็เป็นนะใครอยากจะไปก็ไปใครอยากจะอยู่ก็อยู่ ลูกศิษย์กูเนี่ยแวดล้อมรอบข้างเต็มไปหมดใครมาก็ได้ใครไปก็ได้กูไม่ว่าอะไรทั้งนั้นแล้วแต่มึง กูไม่ได้เป็นคนเลือกพวกมึงนะกูจะบอกให้พวกมึงเนี่ยเป็นคนเลือกกูกูไม่ได้เป็นคนเลือกลูกศิษย์ลูกศิษย์เลือกกูใครเลือกที่จะให้กูเป็นอาจารย์กูก็เป็นให้ใครเลือกที่จะให้กูเลิกเป็นอาจารย์กูก็เลิกให้ใครจะมาใครจะไปก็แล้วแต่มึงไม่เกี่ยวกับกู ใครอยากจะมาให้กูสอนกูก็สอนใครอยากจะมาให้กูด่ากูก็ด่าใครอยากจะเดินออกไปก็แล้วแต่มึง กูไม่บังคับใครทั้งนั้นแล้วแต่เหตุปัจจัย ขอความเห็นเกี่ยวกับการถอดสายออกซิเจนให้กับคนในครอบครัวในการเมื่อเขาไม่ตอบสนองอยู่ด้วยเครื่องช่วยหายใจไม่บาปจ้า